ปุ๋ยอินทรีย์ไส้เดือนยิมพลิกฟื้นผืนแผ่นดินพวงใหญ่ใส่ใจเศรษฐกิจสังคมไทยอินดีต้อนรับสู่เปิดโลก,กเกษตรเอ c ซเปลี่ยนระบบร้ายจ่ายเป็นร้ายรับเฮ้ย hey, คุณปุ๋ยเคมีมาช่วยกันพรวนดินให้ล่วนซุยหน่อยสิโอ้ผม oh, ขอโทษนะนี่ไม่ใช่หน้าที่ผมเนี่ย ของคุณปุ๋ยเคมีเนี่ยมีแต่ NPK แต่ของคุณปุ๋ยอินทรีย์มีอาหารหลายชนิดดีจังเลยอะเขาชอบมากเลยชอบชอบชอบถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยพวกเราก็ต้องมาร่วมมือกันใช้ปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์และชีวภาพปัจจัยการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร 1. ดินดี 2. ปุ๋ยดี 3. มเมล็ดพันธุ์ดี 4. การจัดการดูแลที่ดี ทำไมต้องใช้ปุ๋ยอินทรีย์ไส้เดือนยิม้มคุณสมบัติเดน่น ผานการขึ้นทะเบียนปุ๋ยอินรีย์เลขที่91ทับ2555เป็นปุ๋ยอินซียฮิวมัสล้านปี100%ผสมอินทรีย์วัตถุที่เกิดจากธรรมชาติเช่นปุ๋ยหมกักปุ๋ยคอกและแร่ภูเขาไฟเกรสไคนอบติโลไลท์หนึ่งเดียวในประเทศไทยช่วยเพิ่มประสิทธิภาพลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตพิชิตศัตรูพืชและปรับปรุงดินเหมาะสำหรับดินและพืชทุกชนิดบนโลกใบนี้ อยอินทรีย์ไส้เดินยิ้มช่วยทำหน้าที่เพิ่มอินทรีย์วัตถุทางธรรมชาติช่วยการ,รบำรุงดินช่วยส่งเสริมให้สิ่งมีชีวิตเล็กๆหรือจุลินทรีย์ทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพดังนั้นดินจึงร่วนซุยอุ้มน้ำถ่ายเทอากาศได้ดีธาตุอาหารสามารถอยู่ในดินได้นานส่งผลให้พืชดูดซึมแร่ธาตุต่างๆได้ดียิ่งขึ้น สรุปคุณประโยชน์5ประการ 1. ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตคุ้มต่อการลงทุน 2. เพิ่มรสชาติผิวสีและคุณภาพของผลผลิต 3. ปรัปรุงคุณสมบัติทางกายภาพของดิน 4. สร้างภูมคุ้มกันโรคมแมลงและศัตรูพืชได้อย่างดี 5. พิชิตกำไรให้แก่กเกษตรกรอย่างยั่งยืน เคล็ดลับในการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเท่าตัว 1. ต้องใช้ปุ๋ยอินทรีย์ไส้เดือนยิ้มรองพื้นก่อนปลูกพืชทุกชนิด2หลังจากพืชเจริญเติบโต,ตได้15-30ถึงวันให้ปฏิบัติด,ดังนี้ใช้ชนิดน้ำฉีดพ่นทางใบต้นและบริเวณโคนต้นช่วยเร่งการเจริญเติบโตใช้ร่วมกับปุ๋ยเคมีทุกชนิดตามสภาพของพื้นดินและชนิดของพืชทั้งนี้ทั้งนั้นปุ๋ยเคมีควรเป็นปุ๋ยอวกาศ 3G นวัตกรรมแห่งรัสเซียในอัตราส่วน1ต่อหนึ่ง ผสมใส่ครั้งเดียวพืชกินได้4 6ถึง6เดือนสนใจเป็นตัวแทนประจำอำเภอโทร0253320930897850639ปุ๋ยอินทรีย์ไส้เดือนยิ้มหาซื้อได้แล้วที่ทกสและสก,กตทุกสาขาทั่วประเทศ ปุอินทรียไส้เดือนยิมพลิกฟื้นผื้นแผ่นดิน่วงใยใส่ใจเศรษฐกิจสังคมไทย